จริงๆแล้วผมเรียนว่าเศรษฐกิจในภูมิภาคเองก็ยังไปได้ดีฮะเพราะถ้าเราโฟกัสในอาเซียนแล้วเราก็ยังคิดว่าโอเคหมด เพราะแต่ในไทยเนี่ยธุรกิจของเราเองก็ไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับธุรกิจที่เป็น global จริงๆของเราคือธุรกิจ chemical ซึ่งขณะนี้ก็ก็ก็ดีขึ้นนะฮะไตรมาสสองก็จะจะดีขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับ ส่วนขณะนี้เนี่ยน้ำมันราคาเริ่มขึ้นเพราะเหตุ เรื่องของ security ในตะวันออกกลางนะฮะเรื่องอียิปต์เป็นต้นนะฮะทำให้น้ำมันราคาน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นมาเร็วนะฮะเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็คงเป็นความกังวลปกติของเรา หลายคนคุยว่าจะ slow down แต่ผมยังดูว่ายังพอไปได้นะฮะอาจจะแต่ผมผมไม่ค่อยห่วงมุด สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ก็ก็ถือว่าเยอะแล้วนะฮะเพราะนี่คือ real term นะครับเป็นอย่างนั้น ก็โอเคฮะก็โอเคแต่เรียนเลยนะฮะในภูมิภาคในพม่าเองในกัมพูชาในลาวนะฮะดีนะฮะ ในเวียดนามที่คนมองว่าแผ่วๆลงมาเราก็ไปได้ค่อนข้างดีฮะ ผมเพิ่งกลับมานะฮะคุยกับพวกเรากันเองนี่นะฮะเป็นอย่างนั้นก็ก็ไปได้ดี ธุรกิจของเราก็เต็มที่